วิธีการประกอบเครื่องสีข้าวไอเทค เริ่มแรกนำชิ้นส่วนต่างๆ ออกจากโครงเครื่องก่อน นำบล็อกเบอร์ 17 มาคลายน็อตตรงแบริ่งโครงออก แล้วหมุนแบริ่งให้หัวอัดจาระบีมาอยู่อีกด้าน เพื่อที่จะอัดจาระบี จากนั้นสวมน็อตเบอร์ 17 กลับคืน ตั้งแบริ่งให้ได้ศูนย์กลางของรูน็อต จากนั้นขันน็อตให้แน่นได้เลย หมุนแบริ่งอีกข้าง ให้หัวอัดจาระบีมาอยู่อีกด้าน เพื่อที่จะอัดจาระบีเช่นเดียวกับด้านแรก จากนั้นตั้งเพลาให้ได้ศูนย์กลาง ถ้าได้ศูนย์กลางแล้ว สามารถขันน็อตให้แน่นได้เลย ถอดหัวอัดจาระบีที่ติดมากับแบริ่งหรือตุ๊กตาออก เพื่อใส่หัวอัดจาระบีตัวใหม่เข้าไปทั้งสองด้าน และขันให้แน่น จากนั้นนำโครงไปเชื่อมเพื่อเสริมความแข็งแรงของโครงสร้าง เนื่องจากบริเวณส่วนนี้เป็นเพลาข้อเหวี่ยง ซึ่งเกิดการสั่นสะเทือนสูง ต่อไปเป็นการประกอบชุดเบรกเกอร์ไฟ คลายน็อต 2 จุดของเบรกเกอร์ด้านบน แล้วดึงเฟรมเบรกเกอร์มาใส่ที่โครงเครื่อง นำสายที่ต่อจากจอดิจิตอลฝาล็อกมิเตอร์วัดแรงดันไฟ หรือจอดิจิตอลคลายน็อตยึดออกจากจอดิจิตอลเพื่อนำจอดิจิตอลไปใส่ที่โครงเครื่อง เมื่อนำจอดิจิตอลใส่โครงเครื่องเรียบร้อยแล้ว ให้นำน็อตยึดตัวเมียมาขันให้แน่นด้านหลังโครงเครื่องที่จอดิจิตอล ต่อด้วยประกอบสวิตช์ควบคุม คลายน็อตตรงสวิตช์เพื่อนำสายไฟ4เส้นออก แล้วขันน็อตกลับคืน คลายน็อตตรงด้ามจับสวิตช์คันโยก แล้วนำด้ามจับคันโยกออกมา เพื่อใส่ฉนวนกันไฟดูดที่แกนสวิตช์จากนั้นใช้ไฟลนฉนวนเพื่อให้ฉนวนยึดแน่นกับแกนสวิตช์เมื่อลนไฟเรียบร้อย ให้นำกล่องควบคุมมายึดกับโครง และนำน็อตเบอร์ 10 มายึดไว้ นำด้ามจับคันโยกมาใส่ พร้อมขันน็อตเบอร์ 10 ที่โครงให้แน่นได้เลย ต่อมานำสายไฟของกล่องควบคุมมาประกอบเข้ากับเบรกเกอร์ เริ่มแรก สายสีเหลืองหรือสายดินไม่จำเป็นต้องใช้ สามารถตัดทิ้งได้เลย นำตัวดีเลย์ไปใส่กับสายไฟสีน้ำตาลไว้ นำสายไฟสีน้ำตาลและสีน้ำเงินของกล่องควบคุมไปจ้ำกับสายสีเดียวกันของจอดิจิตอล จากนั้นนำไปต่อเข้ากับเบรกเกอร์ด้านบน ให้ตรงกับสายสีเดียวกันที่ด้านล่าง แล้วขันน็อตให้แน่น จากนั้นนำเบรกเกอร์ไปประกอบเข้าที่เฟรม ต่อมานำสายดีเลย์ซึ่งเป็นตัวเมียมาจ้ำกับสายจอดิจิตอลซึ่งเป็นตัวผู้มาสวมเข้าได้เลย จากนั้นเก็บสายไฟให้เรียบร้อยด้วยสายรัดเคเบิล อย่าให้สายไฟชนกับเพลาซึ่งจะทำให้เกิดความร้อนสูง นำเหล็กยึดมอเตอร์มาประกอบเข้าด้วยกันทั้งสองข้างด้วยน็อตเบอร์ 12 จากนั้นนำมายึดที่โครงสร้างเครื่อง ขันเข้ากับโครงให้พออยู่ก่อน แล้วค่อยขันแน่นตอนจัดตั้งมอเตอร์เสร็จ ขั้นตอนในการใส่คูเล่ที่มอเตอร์ ตอกลิ่มที่เพลามอเตอร์ออกก่อน นำจาระบีมาทาที่ร่องด้านในให้ทั่วของพูเล่เพื่อความคล่องตัวในการประกอบเข้า ตั้งร่องลิ่มของพูเล่และเพลาให้ตรงกัน แล้วต่อพูเล่ให้เข้ามอเตอร์พอประมาณ ต่อมานำแผ่นเหล็กหรือไม้มาลองต่อคูเล่เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกปืนพูเล่แตก เช็คเรื่อยๆว่าร่องเคลื่อนไหม ถ้าไม่เคลื่อนตอกจนสุดเพลามอเตอร์ตามวิดีโอ เมื่อตอกจนสุดแล้วนำลิ่มมาตอกที่ร่องลิ่มเข้าคืนให้สุดพอดี ให้ตรงล็อกเป็นอันเสร็จสิ้น ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบสายไฟของมอเตอร์นำฝาครอบขั้วสายไฟออก จากนั้นนำสายสีดำหรือสายไม่จำเป็นและสะพานไฟออก นำลูกยางกลมออกจากฝาครอบ แล้วนำมาสวมเข้าที่สายไฟกล่องควบคุม นำสายสีแดงมาสวมเข้าที่ช่องที่ 2 ด้านล่างของสายสีแดงนำสายสีน้ำเงินมาสวมเข้าที่ช่องที่ 1 นำสายสีเหลืองมาสวมเข้าที่ช่องที่ 6 นำสายสีเขียวมาสวมเข้าที่ช่องที่ 4 ตามวิดีโอ หลังจากนั้นนำฝาครอบมาประกอบเข้าคืนได้เลย ต่อมานำมอเตอร์มาตั้ง นำน็อตเบอร์ 13 พร้อมแหวนมาสวมเข้ารูน็อตของมอเตอร์ทั้ง 4 ตัว ยกฐานขึ้นเพื่อสะดวกในการขันน็อตตัวเมีย แต่ยังไม่ต้องขันให้แน่น เพื่อประกอบส่วนอื่นๆก่อน ขั้นตอนต่อมาเริ่มประกอบหัวบด เปิดฝาครอบหัวบดแล้วคลายน็อตเบอร์ 14 ตัวเมียออก จากนั้นนำเฟรมมาประกอบยึดเข้ากับฝาบด แล้วขันน็อตให้แน่นตามวิดีโอนำถ้วยพร้อมจาระบีมาใส่เข้าไปที่เครื่อง เพื่อยืดอายุการใช้งานของลูกปืน นำทางออกด้านบดใส่ที่โครงเครื่อง นำค้อนยางมาตีให้เรียบเสมอกับโครง แล้วนำปะเก็นมาวางที่ด้านบน เสร็จแล้วนำตัวบดมาวางที่โครง ใส่น็อตตัวผู้และตัวเมียเบอร์ 12 ทั้ง 4 รูที่สามารถเล่นตัวได้ ค่อยขันแน่นตอนตั้งสายพานเสร็จ ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบห้องเครื่องสีข้าว เริ่มแรกคลายน็อตตัวเก่าที่ติดมากับคอปล่อยข้าวเปลือกออก นำลิ้นปล่อยข้าวเปลือกมาสวมไว้ และนำฐานรองกระบะปล่อยข้าวเปลือกมาประกอบเข้ากับห้องเครื่อง ใช้น็อตเบอร์ 10 และแหวนสปริงเบอร์ 10 มาขันตรงคอทั้งสองด้านให้แน่น จากนั้นนำถังนอกมาใส่ แล้วใช้น็อตเบอร์ 10 พร้อมแหวน แล้วขันให้แน่น นำเหล็กฉาก 90 องศามาประกอบไว้ที่ถังนอก ขันไว้พอประมาณ แล้วนำชุดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกใส่ตามวิดีโอ ใช้น็อตเบอร์ 10 และแหวนมาสวมยึดด้านข้าง ระหว่างสวมพยายามขยับเพื่อให้ใส่ได้พอดี เมื่อสวมครบทุกด้านแล้วขันให้แน่นทั้งหมดได้เลย ต่อมานำปากทางออกสิ่งเจือปนมาประกอบเข้ากับชุดร่อน โดยใช้น็อตเบอร์ 10 นำกระบะในมาประกอบเข้ากับถังนอก ใช้น็อตพร้อมแหวนเบอร์ 10 ยึดเข้าทั้งสองด้านตามวิดีโอ จากนั้นนำลิ้นปล่อยข้าวเปลือกมาประกอบเข้ากับกระบะใน แล้วนำน็อตหางปลาพร้อมแหวนมาล็อกไว้ให้แน่น ประกอบชุดห้องเครื่องเสร็จเรียบร้อย จากนั้นยกขึ้นมาบนโครงสร้างเครื่อง นำน็อตเบอร์ 12 มายึดไว้ด้านใน 2 ตัวก่อน จากนั้นนำชุดร่อนข้าวสารมาประกอบเข้าที่ปากทางห้องเครื่อง แล้วนำน็อตเบอร์ 12 มายึดไว้ที่ด้านบนข้างหน้า 2 ตัว และด้านล่าง 4 ตัว ขันพอประมาณ ต่อมา ตั้งให้ตะแกรงร่อนข้าวสารให้ได้ศูนย์กลาง จากนั้นขันน็อตด้านล่าง 4 ตัวให้แน่น ตั้งตัวเครื่องให้อยู่ระหว่างชุดตะแกรงร่อนข้าวสารให้สมดุลกันทั้งสองข้าง จากนั้นขันน็อตให้แน่นทั้ง 4 ตัวตรงโครงด้านบนได้เลย ขั้นตอนต่อไปเป็นการใส่สายพาน นำสายพาน A580Li สายเล็กสุดเข้าก่อน ค่อยๆหมุนพูเล่ให้สายพานเข้าในร่องพูเล่ ต่อไปนำสายพาน A1041Li สายที่ 3 ใส่สายพานเข้าร่องพูเล่ด้านบนก่อน จากนั้นหมุนสายพานให้เข้าร่องพูเล่ด้านล่าง นำสายพานเส้นที่ 2 B1321Li ใส่สายพานที่ร่องพูเล่ด้านล่างก่อน แล้วจึงหมุนให้เข้าร่องพูเล่ด้านบน นำสายพานเส้นที่ 4 B1092Li ใส่สายพานเข้าร่องพูเล่ด้านบนก่อน จากนั้นหมุนให้สายพานเข้าร่องพูเล่ด้านล่าง เมื่อสวมใส่สายพานเสร็จแล้ว มาตั้งสายพานให้พอดี ข้อควรระวัง อย่าให้สายพานชิดกันมากจนเกินไป จะทำให้สายพานเสียดสีกัน และเกิดการสึกหรอได้ง่าย มาขันน็อตเบอร์ 12 ที่ฐานมอเตอร์ด้านนอก จากนั้นเช็คให้แน่ใจก่อนว่า สายพานเส้นที่ 3 ตั้งกึ่งกลางพอดีระหว่างเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 ถ้ากึ่งกลางแล้ว ให้ขันแน่นที่ฐานมอเตอร์ด้านในทั้งสองด้านได้เลย ใช้ประแจเบอร์ 13 หรือบล็อกเบอร์ 13 ขันให้แน่น มาปรับสายพานให้ตึงพอดี อย่าตึงเกินไป และหย่อนเกินไป สามารถนำระดับน้ำมาวัดเพื่อประสิทธิภาพของเครื่องได้ ให้ระดับน้ำอยู่กึ่งกลาง ทั้งฐานมอเตอร์และฐานเครื่อง จากนั้นเช็คสายพานเส้นที่ 4 ต้องให้แกนบดด้านบน ตรงกับพูเล่ด้านล่าง และเช็คตัวเครื่องบดให้ตรงกับโครงสร้าง เมื่อตรงแล้วขันน็อตให้แน่นได้เลย จากนั้นมาประกอบท่อทางออกรำไว้ ใส่ประเกนและท่อขันน็อตเบอร์ 10 จำนวน 4 ตัวให้แน่น ต่อมานำกล่องท่อลำเลียงมาประกอบที่ขาคันโยก ใช้น็อตเบอร์ 10 ขันให้แน่นได้เลย นำชุดคันโยกมาประกอบด้านข้าง นำน็อตเบอร์ 12 มายึดไว้ที่โครง 4 ตัว เช็คให้แน่ใจว่าด้านข้างตั้งตรงเสมอกับโครงตามวิดีโอ เมื่อตรงกันแล้วขันน็อตให้แน่นที่โครงได้เลย ต่อมานำน็อตเบอร์ 10 แหวน แหวนสปริง น็อตตัวเมีย มาสวมที่ฉากด้านข้าง เพื่อยึดชุดคันโยก และขันน็อตให้แน่น จากนั้นขันน็อตที่ฉากกับถังนอกให้แน่นได้เลย ต่อมาคลายน็อตเบอร์ 10 ที่ติดมาด้านใต้ตะแกรงร่อนข้าวเปลือกออก และนำฉากงอตามวิดีโอ มาสวมยึดตะแกรงร่อนข้าวเปลือกกับขาคันโยก สามารถตั้งให้โยกพอดีตามแรงสั่นที่ต้องการได้ แนะนำตั้งกึ่งกลาง นำน็อตเบอร์ 10 แหวน แหวนสปริง มาขันให้แน่นได้เลย จากนั้นนำตัวทีขาคันโยก มาสวมหันหน้าเข้าไปตามวิดีโอ ใช้น็อตเบอร์ 12 ขันให้แน่นได้เลย ใช้น็อตตัวเมียเบอร์ 17 ขันตัวแรกเข้าไปก่อน จากนั้นสวมคันโยกตาม สวมน็อตตัวเมียอีกตัวขันเข้าไป ให้ตรงกับโครงข้างแล้วขันให้แน่นได้ นำข้อต่อด้านล่างกล่องท่อลำเลียงมาประกอบ ใช้น็อตเบอร์ 10 ตัวสั้น สวมน็อตจากตัวด้านหลังก่อน และมาสวมน็อตด้านข้าง ขันแน่นได้เลย จากนั้นประกอบข้อต่อด้านบน สวมน็อต 2 จุด ขันน็อตได้เลย ประกอบทางออกข้าวสารด้านหน้า 3 ชั้น เริ่มประกอบชั้นที่ 2 ก่อน ต่อด้วยชั้นที่ 1 และประกอบชั้นที่ 3 ใช้น็อตเบอร์ 10 ขันให้แน่น ประกอบหัวขัดระดับความขาว 10 ระดับ ใช้น็อตเบอร์ 10 ตัวสั้น สวมทั้งสองด้าน ให้โครงปลายตรงกัน จากนั้นคลายน็อตเบอร์ 12 ตรงห้องเครื่องหัวขัด 4 ตัวออก แล้วใส่หัวขัด 10 ระดับคืน ใช้น็อตเบอร์ 12 ยึดขันให้แน่นพอประมาณ ประกอบส่วนยึดกล่องเก็บเศษฝุ่นดิน ใช้น็อตเบอร์ 10 ขันให้แน่น และนำมาใส่ข้างๆตะแกรงร่อนฝุ่นดิน แล้วนำกล่องมาสวมได้เลย ประกอบไซโลดักรำตามวิดีโอ นำประเกนมาใส่ และใช้น็อตเบอร์ 10 ขันให้แน่นทั้งสองช่วงส่วน นำที่ครอบสายพานมาสวม ใช้เบอร์ 12 ขันให้แน่น ประกอบกรวยด้านบด ใช้น็อตขันให้แน่น ประกอบถาดบด โดยดันถาดเข้า ใช้น็อตขันให้แน่น เพื่อให้ขันน็อตง่ายขึ้น เปิดฝาด้านบดออก ขันน็อตให้แน่น พร้อมสวมลิ้นปล่อยธัญพืช เก็บสายไฟส่วนที่เหลือด้วยสายรัดเคเบิลให้เรียบร้อย จากนั้นมาอัดจาระบีที่ข้างๆตุ๊กตา 2 จุด เมื่อการประกอบเสร็จสิ้น มาทดลองเครื่อง เปิดเครื่องไปทางระบบสีข้าว และระบบบดสลับกัน ค้างไว้ข้างละประมาณ 1 นาที ข้อควรทราบ เมื่อต้องการสลับด้าน สับคันโยกมาที่ตรงกลางก่อน ให้เครื่องหยุดสนิทก่อน แล้วจึงเปิดไปอีกระบบได้ ระหว่างเปิดเครื่องทดลอง ตรวจเช็คว่าสายพานตั้งพอดี สายพานไม่ชิดกันมากจนเกินไป และเช็ครายละเอียดต่างๆ ต่อมาประกอบตะแกรงบด นำโครงที่มีรูเล็กกว่าวางไว้ จากนั้นนำแผ่นตะแกรงบดมาสวมให้ตรงร่อง และนำโครงที่มีรูใหญ่กว่ามาสวม ขยับรูให้ตรง และใช้น็อตยาวสวมเข้าไป ขันให้แน่นทั้ง 4 ด้าน เป็นอันเสร็จสิ้นในการประกอบเครื่องสีข้าวไอเทค ทางบริษัทให้ความสำคัญเรื่องการประกอบที่ได้มาตรฐาน ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอน การันตีเรื่องคุณภาพไม่ผิดหวังแน่นอน รวมถึงการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม ไว้ใจให้เราดูแลคุณนะครับ ติดต่อ 096-416-2992 หรือ 064-449-6593